เข้า ให้เดินเข้า3 กิโล ตอนไม่เป็นอย่างนี้นะ
จะไปชมสันเขื่อนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับอ๋อ ไอ้พวก
300 เมตรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเดินอีก3 กิโลไม่ถึง
เชี่ยแม่งนี่พวกแม่ง
ใหญ่มากครับสวยมาก เก่งทั้งคนออกแบบและคนสร้าง
สับกูแม่ง
ไอ้ที่มันมีประตูเดินออกทางนู้นเลยไอ้ครับ เห็นไหม
เออเออ
ข้างล่างมันคงเป็นโถงเป็นเงี้ยเป็นห้อง service อะไรหรือเปล่าใช่ป่ะ
เออใช่เป็น เออ เออ
ห้องน้ำที่นี่แรกๆไปก็น่าจะไม่ดี
ความสูงไม่ต้องพูดถึงนะครับ
แบบว่าไอ้นี่มันถล่มเพราะว่า
โอ้แม่งนี่
เห็นแล้วเยี่ยวจะราด
แม่งท่านโคตรเก่งเลยนะแม่งเก่ง ระดับแบบแม่ง
ได้นะครับ ตรงนี้ห้ามเข้า เก่งมากครับ เพราะคนทำคนออกแบบ ความสูงนี่จะมีหลายร้อยเมตร